นิทาน Looksom ขอเสนอเรื่อง แม่หมี กาลครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่านางอ้อย นางอ้อยนั้น เธอกำลังตั้งท้องเด็กคนหนึ่ง โดยที่เธอนั้นยังไม่พร้อม และสามีของนางอ้อย ก็บอกกับเธอว่า ให้เธอนั้นทำร้ายลูกของตนเองที่อยู่ในท้อง หากเธอไม่ทำตามที่เขาสั่งนั้น เขาจะทิ้งเธอไป ด้วยความที่ทั้งสองคนยังไม่พร้อมที่จะมีลูก แต่ดันพลาดท่าเสียทีแล้ว และพ่อแม่ของอ้อย ก็ยังไม่รู้ ถ้าหากพ่อแม่เธอรู้นั้น พ่อแม่ของเธอคงจะต่อว่าอย่างแน่นอน ทำให้อ้อยนั้นมีความคิด ที่จะทำร้ายลูกของตนในท้อง เพราะอยากจะปิดบังผู้เป็นพ่อแม่ และในเวลาต่อมานั้น มันก็ทำให้เธอครุ่นคิดว่า อย่างไรเสียเด็กในท้องนี้ ก็อยู่ในท้องเธอแล้ว นางอ้อยก็เลยตัดสินใจว่ายังให้ลูกนั้นมีชีวิตต่อไป และหลังจากที่เธอคลอดลูกเสียแล้ว สามีของเธอยังจะอยากให้เธอทำร้ายลูกคนนี้อีก ทั้งๆที่หน้าตาน่าเอ็นดูเชียว มันจะดีเหรอจ๊ะพี่ นี่ก็ลูกของเรานะ นางอ้อยพูดด้วยน้ำเสียงสั่นคลอน และความวิตกกังวลใจเป็นอย่างมาก ทำไมล่ะ ทำไมจะไม่ดี เราสองคนก็ยังไม่พร้อมที่จะมีลูกนะ พ่อแม่ของเราก็ต่อต้านเรา คงไม่มีทางเลือกแล้วแหละอ้อยเอ้ย เชื่อข้าเถอะ จ้ะพี่ ด้วยความที่อ้อยและผัวของเธอนั้น ยังอายุไม่มากเท่าไหร่นัก แถมอีกทั้งพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายก็ยังไม่ยอมรับ ก็เลยกลัวว่าจะเลี้ยงเด็กคนนี้ไม่ไหว อีกทั้งยังกังวลว่าพ่อแม่จะดุด่าว่ากล่าวตน แต่ลืมนึกไปว่าตนเองนั้นเป็นทั้งพ่อและแม่แท้ๆของเด็กคนนี้ จนเวลาผ่านไป นางอ้อยนั้นก็เห็นว่าลูกของเธอมีหน้าตาที่น่าเกลียดน่าชัง และเป็นเพศหญิง อ้อยนั้นเมื่อสบตาของลูกสาวตน ก็รู้สึกว่าตนเองนั้นหลงรักเด็กน้อยคนนี้ที่อยู่ตรงหน้าเธอเข้าแล้ว เธอก็ลังเลใจ ใจหนึ่งก็อยากจะเลี้ยงดูไว้ แต่อีกใจหนึ่งก็กลัวว่าหากผู้เป็นพ่อแม่ และสามีของเธอนั้นไม่ยินยอม เธอจะทำยังไงต่อไป ในเวลาต่อมาช่วงที่เธอพักฟื้น และเธอก็กำลังจะหายดีหลังจากที่คลอดลูกได้มาสักพักใหญ่ๆแล้ว อ้อยและสามีของเธอนั้นก็ได้พากันเดินเข้าป่า หอบลูกของตนเองนั้นไปอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง เป็นที่ลับตาคนและไม่มีผู้ใดผ่านเข้าไปได้ง่ายๆ เพื่อที่พวกเขาทั้งสองนั้นจะมาปล่อยให้ลูกคนนี้ทิ้งไว้ที่นี่ เราปล่อยไว้ตรงนี้กันจริงๆหรือพี่ ฉันรู้สึกกังวลใจเหลือเกิน เอานะ ไม่เป็นไรหรอก พี่เชื่อว่ายังไงต้องมีคนผ่านมาเห็นอยู่ดีละ ไม่ต้องห่วงหรอก ลูกของเรานั้นจะต้องได้เจอคนที่เลี้ยงดูได้ดีกว่าเราอย่างแน่นอน ถ้าอย่างนั้นทำไมเราไม่เอาลูกไปไว้ที่ที่มีสายตาคนเห็นง่ายๆล่ะจ๊ะ เอามาไว้ในป่าแห่งนี้ทำไมล่ะพี่ ฉันว่าป่าแห่งนี้ไม่มีใครผ่านมาเห็นหรอก ระหว่างที่อ้อยกำลังพูดกับผัวนั้น เธอก็ได้เหลือบมองไปรอบๆ เพื่อจะหาที่วางเด็กที่เหมาะสม แต่แล้วจู่ๆสายตาของสามีของเธอนั้น ก็ได้เหลือบไปเห็นหมีตัวหนึ่งกำลังนอนอยู่ในถ้ำ หมีตัวนี้มีขนาดที่ใหญ่มาก ทำให้ผัวของอ้อยตกใจ และรู้สึกหวาดกลัวตัวสั่น เกรงว่าหมีจะตื่นเอา เอ็งดูนั่นสินางอ้อย ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าที่นี่จะมีหมีที่ตัวใหญ่ขนาดนี้อยู่ด้วย น่ากลัวจริงๆ เรารีบออกไปที่อื่นกันเถอะ ก่อนที่มันจะตื่นขึ้นมา เราจะกลายเป็นอาหารของมันแน่ๆ หมีตัวใหญ่จริงๆด้วย เราค่อยๆย่องกันไปเถอะนะจ๊ะพี่ แล้วลูกของเราล่ะ จะไม่ถูกหมีกินหรือ เออนะ อย่าเพิ่งคิดอะไรตอนนี้ เรารีบไปก่อนเถอะ เดี๋ยวหมีมันจะตกใจเอา เดี๋ยวลูกของเรามาร้อง หมีก็สะดุ้งตื่น มากินเราพอดี พี่แต่นั่นลูกเรานะ ช่างเถอะนะ ในท่ามกลางความวิตกกังวลใจของผัวนางอ้อย แต่เขาก็เกิดคิดได้ขึ้นมาว่านำลูกของตนนั้นไปนอนไว้ใกล้ๆหน้าถ้ำหมี เอาอย่างนี้ดีไหม เราเอาลูกไปฝากไว้กับเจ้าหมีกันเถอะ เมื่อนางอ้อยได้ยินคำพูดของผัวเธอนั้น ก็ตกใจเป็นอย่างมาก พี่จะบ้าหรือ ทำอย่างนั้น หมีมันก็กินลูกเราพอดี เอาเถอะน่า เอ็งเชื่อฟังข้าสิ หมีตัวนี้ดูไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรหรอก เร็วๆ รีบจัดการเถอะ ก่อนที่หมีจะตื่นขึ้นมา อ้อยนั้นได้ยินสามีพูดก็ไม่รู้จะทำยังไง แต่ก็ทำได้แค่เพียงทำตามผู้เป็นสามีบอก และจากนั้นผัวของเธอและอ้อย ก็ได้ให้อ้อยนั้นนำเด็กไปวางไว้ใกล้ๆกับหมี หลังจากที่ทำภารกิจตนเสร็จสิ้นทั้งคู่แล้วนั้น ก็รีบเดินจากไปอย่างไม่ลังเล และปล่อยให้ลูกน้อยของเธอนั้น นอนอยู่กับหมีเพียงลำพัง โดยที่ไม่เกรงกลัวเลยว่า เจ้าหมีนั้นจะกินลูกน้อยของตนหรือไม่ ตกช่วงค่ำ เจ้าหมีตัวใหญ่นั้นก็ได้ตื่นขึ้นมา พร้อมกับความโหยหิว และเตรียมที่จะหาอาหาร แต่ในขณะที่กำลังลุกขึ้น หมีก็ได้เหลือบมองไปเห็นเด็กทารก ที่เป็นเด็กน้อยลูกของใครก็ไม่รู้ มาวางไว้อยู่ข้างกาย ด้วยความหิวโหยในใจของหมีนั้น ก็อยากจะกินเด็กคนนี้ แต่โชคดี เจ้าหมีตัวนี้ไม่ใช่เป็นหมีที่ใจบาป แล้วไม่กินมนุษย์ อีกทั้งหมีตัวนี้ยังมีรูปร่างผิดแปลกแปลกไปกว่าหมีตัวอื่นทั่วไป และน่าแปลกใจมาก เจ้าหมีดันพูดได้เหมือนคน นี่มันลูกเต้าเราใครกันเนี่ย บังอาจกล้าดียังไง เอาลูกมาทิ้งให้หมี มนุษย์นี้ใจบาปจริงๆ ไม่กลัวว่าข้าจะกินลูกมันหรือไง เฮ้ย หมีตัวใหญ่นั้นได้พูดไปบ่นไป เพราะไม่รู้จะเอายังไงกับเด็กคนนี้ต่อดี เพราะตัวของมันนั้นก็เป็นเพียงแค่หมี และไม่รู้ว่ามนุษย์เด็กน้อยจะต้องเลี้ยงดูยังไง แต่ก็สงสารเห็นเด็กทารกคนนี้ ดูน่าสงสารน่าเอ็นดูเช่นกัน เพราะเจ้าหนูน้อยผู้นี้นั้นถูกพ่อแม่ทิ้งไว้กับหมีที่ดูแล้วน่าจะเป็นสัตว์ดุร้าย เมื่อคิดอยู่ครู่หนึ่ง หมีใหญ่ก็ได้ตัดสินใจที่จะนำเด็กทารกออกไปวางตรงที่มีมนุษย์เดินผ่านไปผ่านมา เพื่อจะมีใครใจดีผ่านมาเห็น และนำเด็กคนนี้เก็บไปเลี้ยงดู แต่แล้วเมื่อหมีใหญ่เดินมาถึงป่านั้น ในขณะที่หมีกำลังจะวางเด็กติดไว้ตรงจุดจุดหนึ่ง ที่มีคนน่าจะเดินผ่านไปผ่านมาได้ ในใจเจ้าหมีก็เกิดรู้สึกสงสาร หากนำเด็กมาวางไว้ตรงนี้ อาจจะมีสัตว์ที่ดุร้าย สัตว์ป่าคาบไปกินก็เป็นได้อย่างแน่นอน ก่อนที่จะมีคนใจดีผ่านมาเห็นนั้น ไม่รู้ชะตาชีวิตของเด็กคนนี้จะเป็นเช่นไรบ้าง จึงทำให้เจ้าหมีกลุ้มใจเป็นอย่างมาก ด้วยความที่สงสารก็เลยจำใจต้องเก็บเด็กไปเลี้ยงเอง ทั้งๆที่รู้ตัวเองดีว่า ตนนั้นเป็นหมี เอาละ ถึงฉันจะไม่ใช่เป็นมนุษย์เหมือนคนทั่วไป แต่ยังไงฉันก็ไม่มีวันปล่อยให้เด็กคนนี้ตกเป็นอาหารของสัตว์ป่าตัวอื่นๆ อย่างแน่นอน สิ้นสุดคำพูดของหมีตัวใหญ่นั้น ก็ได้หอบหิ้วเด็กคนนี้ กลับไปยังถ้ำของตน และออกไปหาผลไม้ หาไม้ใบตองมาสร้างเพิงพักเล็กๆ เพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับเด็กทารก แม้ว่าไม่ใช่ลูกของตน มันก็จะดูแลเลี้ยงดูเด็กคนนี้ให้ดีที่สุด จนเวลาผ่านไป เจ้าหมีตัวนี้ก็ได้สร้างเพิงเล็กๆ สำหรับเด็กทารกเสร็จ ทำให้มันเหนื่อยเป็นอย่างมาก และตัดสินใจที่จะนั่งพัก และหาอาหารให้กับเด็กทารกน้อยได้กิน ทันใดนั้น เสียงดังของเจ้าหนูน้อย ดังอูแวอูแว ก็ได้ดังขึ้น ร้องลั่นป่า เปล่งเสียงออกมาด้วยความโหยหิว ทำให้เจ้าหมีใหญ่นั้น ตกใจกังวลเป็นอย่างมาก แต่มันก็พอที่จะรู้ว่าทารกที่เป็นมนุษย์นั้นจะต้องกินนมแม่ อ้าว ฉันจะทำยังไงล่ะทีนี้ นมแม่ก็ไม่มี กินนมหมีแทนได้ไหมไอ้ลูกน้อยเอ้ย เจ้าหมีนั้นก็ได้แต่นั่งคิด ว่ามันนั้นจะเอายังไงต่อ เพราะมันตัดสินใจแล้วว่าจะเลี้ยงดูเจ้าหนูน้อยคนนี้ไว้ หากไม่มีนมแม่ มันจะเลี้ยงดูเด็กคนนี้ไม่รอดอย่างแน่นอน แต่ทุกอย่างปัญหาย่อมมีทางออก เจ้าหมีนั้นได้ตัดสินใจเดินออกจากป่าไปหาขอนมจากชาวบ้าน เพื่อจะนำมาให้เด็กทารกได้ดื่มประทังชีวิต เมื่อออกมาถึงหมู่บ้านแล้ว เจ้าหมีนั้นได้ทำให้ชาวบ้านตื่นตระหนกตกใจกลัวเป็นอย่างมาก และพากันวิ่งหนีหมี กลัวว่ามันจะออกมาทำร้ายมนุษย์ เพราะหมีเป็นสัตว์ที่ดุร้าย ทำไมทุกคนถึงวิ่งหนีกันระหึ่มขนาดนี้ ฉันไม่ได้มาทำร้ายใครสักหน่อย แค่มาขอนมให้กับเจ้าหนูน้อยมนุษย์ได้กิน เฮ้ย พวกมนุษย์นี้ช่างขี้ตกใจกลัวจริงๆ แต่แล้วก็ได้มีคนใจดี กล้าเผชิญหน้ากับเจ้าหมี และถามถึงความต้องการของหมี ซึ่งคนคนนั้นเป็นแม่ชีผู้วิเศษ ที่รู้ว่าหมีตัวนี้มีจิตใจดี และเป็นหมีที่วิเศษ สื่อสารกับมนุษย์ได้ จึงตัดสินใจให้ความช่วยเหลือมัน และนำนมของแม่ลูกอ่อนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียง พร้อมทั้งของเล่นสำหรับเด็กทารกให้กับเจ้าหมีเพื่อจะไปดูแลเจ้าหนูน้อย เจ้าหมีรู้สึกตื้นตันใจและขอบคุณแม่ชีวิเศษผู้นี้ หากไม่ได้แม่ชีช่วยไว้ คงจะไม่มีใครช่วยเหลือเจ้าหมีอย่างแน่นอน หลังจากที่ทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้ว เจ้าหมีก็หอบข้าวของที่แม่ชีนั้นนำมาให้ กลับไปที่ถ้ำของตน และนำนมที่แม่ชีนำมาให้นั้น ไปป้อนเจ้าลูกน้อยได้ดื่ม หลังจากนั้นเจ้าหมีก็ได้ทำการปรับเปลี่ยนตัวเอง จากเมื่อก่อนนั้นขี้เกียจนอนไปวันๆไม่ทำอะไร แต่ตอนนี้ต้องมาเลี้ยงดูเด็กน้อยที่เป็นลูกของมนุษย์ ไม่หนำซ้ำยังเป็นลูกของใครก็ไม่รู้ แต่มันทำให้เจ้าหมีรู้สึกไม่เหงาหงอยดังก่อน และเจ้าหมีตัวนี้นั้นก็เริ่มมีความสุขจากการเลี้ยงเด็กคนนี้เป็นอย่างมาก แล้วก็เริ่มกลายเป็นความผูกพันเรื่อยๆ ทำให้เจ้าหมีตกหลุมรักเด็กทารกคนนี้อย่างง่ายดาย ส่วนทางฝั่งพ่อแม่ของเจ้าหนูน้อยทารกคนนี้นั้น ก็ได้ไปใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุข หลังจากทิ้งลูกน้อยไว้กับหมีแล้ว โดยที่ไม่คิดถึงว่าลูกนั้นจะเป็นตายร้ายดียังไง จนเวลาผ่านไปสิบปี เจ้าหมีก็ได้แก่ลงเรื่อยๆ และเด็กคนนี้ก็ได้เติบใหญ่ขึ้น เริ่มรู้ภาษา และเด็กน้อยผู้นี้นั้น เขามีชื่อว่าจอมขวัญ จอมขวัญนั้น เธอได้คิดว่าเธอเป็นลูกของหมีตัวนี้จริงๆ เพราะตั้งแต่เธอเกิดมา ก็มีเพียงแค่เจ้าหมี คอยดูแลจอมขวัญมาจนเติบใหญ่ขนาดนี้ แม่จ๋า แม่จ๋า เราสองคนเป็นแม่ลูกกัน แต่ทำไมรูปร่างของแม่ใหญ่โตแล้วมีขนสีน้ำตาลเยอะเต็มตัวไปหมดละจ๊ะ แถมมีจมูกที่ใหญ่มาก ต่างกับหนูไม่เห็นเหมือนแม่เลยสักนิด ในความสงสัยของเธอที่ไร้เดียงสา จึงทำให้เจ้าหมีต้องบอกความจริง ฉันจะบอกความจริงให้ได้รู้ จริงๆแล้ว ฉันไม่ใช่แม่แท้ๆของหนูหรอก พ่อแม่จริงๆของหนูได้นำมาทิ้งเอาไว้ให้ฉัน ตั้งแต่ยังแบเบาะ พ่อแม่ช่างมีจิตใจดำ โหดเหี้ยม เอามาทิ้งไว้กับหมี ที่ดูแล้วน่าจะเป็นสัตว์ดุร้าย โดยไม่ห่วงลูกตนเองเลย ฉันเลยรับเลี้ยงหนูไว้ หญิงสาวตัวน้อยที่ได้ยินเช่นนั้น จึงรู้สึกเศร้าใจและเสียใจเป็นอย่างมาก แต่ได้แต่คิดว่าทำไมผู้เป็นพ่อแม่แท้ๆของตนนั้นต้องทิ้งตนไปแบบนี้ แต่เธอนั้นก็ยังรู้สึกโชคดีที่ยังมีเจ้าหมีใจดีเลี้ยงดูเธอจนเติบใหญ่ แล้วก็ไม่ได้ผิดหวังที่มีแม่หมีเลย จะเศร้าไปใหญ่เจ้าหนู เจ้าหนูก็เป็นลูกที่ฉันเลี้ยงมาอยู่นี่ไง ไม่ต้องกลัวว่าฉันจะทำอะไรหรอก ใครบอกล่ะคะแม่ ฉันไม่ได้กลัวแม่เลย ขอบคุณนะคะ ที่แม่เลี้ยงดูมาและเมตตาเลี้ยงเป็นอย่างดี ไม่ปล่อยให้ข้าต้องตายอยู่ในป่านี้ พูดจบ จอมขวัญก็โอบกอดแม่หมี คำพูดของหญิงสาวทำให้เจ้าหมีรู้สึกซาบซึ้งและปลื้มปิติเป็นอย่างมาก ด้วยความรักและความผูกพันที่เจ้าหมีนั้นเลี้ยงดูเด็กน้อยคนนี้มาตั้งแต่แบบเบาะ ทำให้เจ้าหมีนั้นรักเด็กคนนี้เป็นอย่างมาก อย่างกับเป็นลูกแท้ๆของตน เมื่อหมีได้แก่ตัวลงเรื่อยๆ ร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนเมื่อก่อน จอมขวัญนนั้นมักจะออกไปหาอาหาร และนำมาเลี้ยงแม่หมีของเธออย่างกตัญญู และหลังจากนั้นไม่นาน ทางฝั่งพ่อแม่ของอ้อยก็ได้รู้ว่าอ้อยนั้นตั้งท้องและนำลูกน้อยไปทิ้ง จึงตำหนิและต่อว่าอ้อยกับผัวของเธอเป็นอย่างหนักหน่วง เพราะลูกของตนนั้นกระทำผิดและคิดชั่ว ทิ้งบุตรสาวตัวน้อยๆที่ยังแบเบาะลูกในไส้แท้ๆของตนได้ลงคอ แถมป่านนี้ก็ไม่รู้ว่าลูกน้อยของนางอ้อยจะเป็นตายร้ายดียังไง พ่อแม่ของอ้อยจึงออกคำสั่งให้อ้อยและผัวของเธอนั้นออกตามหาหลานของตนกลับมาให้ได้ เราจะทำยังไงกันดีล่ะจ๊ะพี่ วันนั้นเราเอาลูกไปทิ้งไว้กับหมี ป่านนี้ไม่ใช่หมีตัวนั้นมันกินลูกเราไปแล้วหรือจ๊ะ พี่เองก็ไม่รู้เหมือนกัน เราก็คงต้องลองไปตามหาดูก่อนแหละ นี่คำสั่งพ่อแม่ออกมาขนาดนี้แล้ว ขัดคำสั่งไม่ได้ซะด้วย ทั้งสองผัวเมียจึงตัดสินใจเดินเข้าไปในป่า อ้อยที่เคยนำลูกน้อยไปทิ้งไว้ ปล่อยไว้กับเจ้าหมี และเมื่อเดินเข้าไปถึงถ้ำนั้น ก็ทำให้ทั้งสองผัวเมียตกใจ เพราะสายตาของเขาได้พบกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเล่นสนุกหัวเราะเสียงดังกับเจ้าหมีตัวใหญ่ นั่นจึงทำให้เขารู้ว่าน่าจะเป็นลูกของทั้งสองแน่ๆ และในไม่ช้า ทั้งสองจึงรีบวิ่งเข้าไปหา หนูจ๊ะ แม่กลับมาแล้ว กลับมาหาหนู หนูกลับไปอยู่กับแม่นะ หนูไปเล่นกับหมีตัวใหญ่อย่างนี้ได้ยังไงล่ะ เจ้าหมีตัวใหญ่และจอมขวัญที่ได้ยินเสียงผัวเมียเรียกนั้น ก็ได้แต่ทำหน้างุนงงและตอบไปว่า คุณน้าเรียกใครหรือคะ จำผิดหรือเปล่าคะ แม่ของฉันเป็นหมี คำตอบของจอมขวัญนนั้นทำให้อ้อยตกตะลึงเป็นอย่างมาก จะเป็นไปได้ยังไง นี่ฉันเป็นแม่ของหนูนะจ๊ะ ฉันเป็นแม่แท้ๆ แม่ที่เคยเอาหนูมาฝากไว้กับเจ้าหมีไงจ๊ะ กลับมารับหนูไปอยู่ด้วยกันเถอะนะลูก
ที่แท้พวกเอ็งสองคนหรือเป็นมนุษย์ใจร้าย กล้าเอาลูกมาทิ้งให้สัตว์ดุร้ายอย่างฉัน โดยไม่เกรงกลัวว่าลูกของเอ็งจะเป็นตายร้ายดียังไง ทิ้งอย่างไร้เยื่อใย คราวนี้จะมาขอเอาลูกกลับไปคืนอย่างนั้นหรือ
เมื่อสองผัวเมียที่ได้ยินว่าหมีพูดต่อว่าพวกตนนั้น จึงตกใจเป็นอย่างมาก เพราะไม่เคยพบหมีตัวไหนที่พูดได้มาก่อน ฉันขอโทษนะจ๊ะ ฉันกับผัวรู้สึกผิดไปแล้ว แม่หมี ฉันขอคืนลูกได้ไหม ถือว่าฉันขอร้อง คำพูดของอ้อยทำให้เจ้าหมีลังเลใจ แต่จอมขวัญนนั้นก็กังวลใจ เพราะเธอไม่อยากจะกลับไปอยู่กับพ่อแม่แท้ๆของเธอ แต่ในใจของเจ้าหมีนั้น คิดว่าอีกไม่นาน เขาก็ต้องสิ้นอายุขัยไปแล้ว อาจจะดูแลเด็กคนนี้ต่อไปไม่ได้ เลยตัดสินใจที่จะปล่อยเด็ก ให้เธอนั้นได้ไปอยู่กับพ่อแม่แท้ๆของเธอจริงๆ แม้ในใจจะรู้สึกรักและผูกพันกับจอมขวัญเป็นอย่างมาก แต่เพื่ออนาคตของจอมขวัญ เจ้าหมีจึงพูดเกลี้ยกล่อมให้จอมขวัญนั้นกลับไปอยู่กับพ่อแม่แท้ๆของเธอ แม้ว่าใจจอมขวัญจะคัดค้าน แต่เจ้าหมีนั้นก็ไม่ยอมให้จอมขวัญอยู่กับตนที่นี่ จึงทำให้จอมขวัญเชื่อฟังและจำใจที่จะกลับไปอยู่กับพ่อแม่แท้ๆของเธอ และหลังจากนั้นไม่นาน เจ้าหมีก็ได้อยู่ตัวเดียวอย่างโดดเดี่ยวในป่าใหญ่ เด็กน้อยผู้น่ารักที่เจ้าหมีเลี้ยงมา ก็ได้กลับไปอยู่บ้าน โดยที่มีตายายเป็นพ่อแม่ของนางอ้อย และพ่อแม่อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตา แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้จอมขวัญมีความสุข เท่ากับตอนที่ตนอยู่กับแม่หมี ตากับยายที่เห็นว่าหลานไม่มีความสุข จึงเข้ามาทักท้วงถามไถ่หลาน และจอมขวัญได้ตอบไปว่า คุณตาคุณยายคะ จอมขวัญคิดถึงแม่หมีค่ะ จอมขวัญอยากกลับไปอยู่ในป่ากับแม่หมี ตายายที่ได้ยินเช่นนั้น จึงเห็นอกเห็นใจและสงสารหลานของตนเป็นอย่างมาก และไม่แปลกใจ ที่เธอนั้นจะรู้สึกผูกพันกับเจ้าหมีตัวนั้น จึงตัดสินใจที่จะนำหมีตัวนั้นกลับมาเลี้ยงดูที่บ้าน เพื่อให้ทั้งสองได้อยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้น
เอาละหลานเอ้ย ไม่ต้องกังวลใจเลยนะ เดี๋ยวยายจะพาหมีมาอยู่กับหลานที่นี่
จอมขวัญได้ยินเช่นนั้น จึงกระโดดโลดเต้นดีใจเป็นอย่างมาก ที่เธอนั้นจะได้อยู่กับแม่หมีของเธออย่างใกล้ชิด และแล้วตากับยายก็ได้พาเจ้าหมีกลับมาอยู่ที่บ้าน เพื่อจะได้มาอยู่กับหลานของตน และสร้างที่พักที่อาศัยดีๆให้กับเจ้าหมี รวมถึงเลี้ยงดูเจ้าหมี เพื่อตอบแทนที่ดูแลหลานของตนมาจนเติบใหญ่ หากไม่ได้เจ้าหมีนี้ จอมขวัญคงไม่ได้เติบโตเหมือนปัจจุบันนี้ เจ้าหมีรู้สึกดีใจและมีความสุขเป็นอย่างมากที่ได้กลับมาอยู่กับลูกที่ตนนั้น ผูกพัน ถึงแม้ไม่ใช่ลูกแท้ๆ แต่เจ้าหมีนั้นก็ได้เลี้ยงดูจอมขวัญมากับมือ และหลังจากนั้น จอมขวัญกับเจ้าหมี ก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแห่งนี้ ที่บ้านของตายาย แล้วก็อยู่กันอย่างมีความสุขตลอดไป จบแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนิทาน Looksom ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ ให้เราได้มีกำลังใจทำนิทานเรื่องเล่าดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ